สวัสดีค่ะทุกคนพี่มินนะคะจากช่อง min story ค่ะ ช่วงนี้พี่มินเริ่มเข้าวงการนะ ต้นกระบองเพชรนะคะ หรือต้นแคนซัสที่เขาเรียกกันนะชื่อแบบเป็นทางการนะน้องๆ นี่ก็เลยไปสั่งต้นแคนซัสจากอินเทอร์เน็ตนะ แล้วนี่เป็นครั้งแรกกับการสั่งต้นไม้ทางอินเทอร์เน็ตนะ เราลองมาดูกันดีกว่าว่าสั่งมาแล้วน้องจะรอดหรือไม่รอด ไปดูวิธี <laughs> ดูตอนเราแกะกล่องกันค่ะ แต่แต่นี่คือน้องๆนะคะ ทั้งสามหรือสี่ต้นก็คือคล้ายๆกันเนาะที่พี่มินนะคะเอาน้องๆพอมาถึงเนี่ยเราทำน้องๆใส่กระถางทันทีนะคะ เพื่อว่า ตอนมาเนี่ยน้องๆเริ่มมีอาการคือมีการแบบห่อเนาะเราก็ต้องพาเขาเข้ากระถางทันทีแล้วก็ให้น้ำนะคะ คือเป็นมือใหม่หัดเลี้ยงมากๆนะคะ นี่คือนี่ค่ะดูน้องๆของเรานะ ก็ไม่โฟกัสนี่น้องๆของเรา เริ่มเติบโตนะคะ หลังจาก ที่เราลงดินรดน้ำนะทุกคน เราสั่งมาเหมือนกันสองต้นนะคะ นี่ค่ะ น่ารักเนาะ พอเข้าวงการนี้แล้วมันเข้าแล้วออกยากนะคะ ทุกคนเพราะว่ามันสวยแล้วน้องๆเขาจะมีความแบบออกดอกนะ แต่มันอันนี้สันนิษฐานว่าน้องน่าจะเริ่มออกดอกแล้วนะ ตรงนี้นะสันนิษฐานจากมือใหม่นะถ้าน้องๆคนไหนรู้นะ ก็ค่อยคอมเมนต์บอกหน่อยนะคะ แต่วันไหนที่น้องออกดอกนะพี่มินจะรีบมาถ่ายคลิปให้ดูนะคะ นี่ก็จะเป็นการรีวิวน้องนะคะ สั่งน้องจากอินเทอร์เน็ตก็โอเคนะ เรามาให้น้องฟื้นตัวกันทีหลังตอนอยู่กระถางนะคะ ใส่ดินบำรุงนะคะ น้องก็จะกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมจ้าโอเคนี่ก็ยอมรับว่าเป็นมือใหม่นะอะไรก็ต้องศึกษากันเรื่อยๆนะคะ น้องๆคนไหนชอบคลิปนี้หรือเข้าวงการเหมือนพี่มินนะคะ ต้นแคนซัสหรือกระบองเพชรนะ ก็อย่าลืมกดคอมเมนต์ด้านล่างกดไลค์กดแชร์กด subscribe channel นี้ด้วยนะจ๊ะไว้เจอกันในคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย